ในเช้าวันนี้ที่บริษัทแห่งหนึ่งทางผู้จัดการได้สั่งงานให้กับเลขาให้เตรียมงบรับรองนักลงทุนชาวต่างชาติที่จะมาดูงานและร่วมลงทุนกับทางบริษัทเป็นการด่วน
黒沢ハウステクノロジー取締役社長を務める黒沢茂。天才は私一人だけ。
วันถัดมาในบริษัททางผู้จัดการก็ได้ดูเอกสารที่เขาทำเรื่องเบิกงบรับรองที่จะต้องไปดูแลนักลงทุนซึ่งจำนวนเงินที่อนุมัติมามันไม่ตรงกับที่เขาสั่งให้เลขาทำเรื่องเบิกไปเขาเลยเรียกหัวหน้าฝ่ายบัญชีเข้าไปหาด้วยท่าทีไม่พอใจและได้ต่อว่าหัวหน้าฝ่ายบัญชีว่าใครเป็นคนตัดงบออกแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรและได้บอกให้หัวหน้าฝ่ายบัญชีไปทำมาใหม่และให้มันตรงกับที่เขาต้องการ
おい、中川。はい。中川お前、でも、お前にタダ飯食わせるほどお人よしじゃねえんだよ。早く動け、このゴリラ。
แต่จริงๆแล้วทางผู้จัดการหารู้ไม่ว่าคนที่สั่งตัดงบของเขาออกก็คือเธอนั่นเองที่ได้ปลอมตัวมาทำงานในบริษัทของตัวเองโดยที่ไม่มีใครรู้นอกจากพ่อของเธอที่เป็นประธานบริษัทเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ต่อมาเธอก็ได้ผุดไอเดียขึ้นมาและได้ทำทีไปชงกาแฟมาให้กับผู้
新入社員の下請けに出向してもらうかも。なかなかいい子じゃないか。
大沢社長、
จัดการและได้ลองเอ่ยปากถามทางผู้จัดการว่ามีปัญหาอะไร
お茶をお持ちしました。
おお、
กับทางหัวหน้าฝ่ายบัญชีหรือเปล่าทางผู้จัดการก็ได้
鈴森君。
今日もお疲れ様です。
บอกกับเธอแค่ว่าทางฝ่ายบัญชีทำงานผิดหน่อยเลยให้กลับไปแก้มาใหม่แค่นั้นเองแล้วเธอก็ได้เดินกลับไปที่โต๊ะทำงานของเธอ
今まさにお茶を飲みたいと思ったとこなんだよ。俺は将来、女子アナウンサーと結婚すると決めている。
พอเธอกลับมานั่งทำงานได้ไม่นานทางผู้จัดการก็ได้เรียกเธอเข้าไปพบและได้บอกเธอว่าเย็นวันนี้หลังเลิกงานเขาจะพาลูกค้าที่เป็นนักลงทุนไปเลี้ยงข้าวก็เลยอยากจะชวนเธอไปเป็นเพื่อนกินข้าวด้วยกันส่วนเธอนั้นก็ทำ
それまでの間、彼女、どうだ、鈴森君。仕事の方は慣れてきたか。そうかそうか。それは何よりだね。
もちろん空いてます。
ท่าทีดีใจจนออกหน้าออกตาเพื่อที่จะทำให้ผู้จัดการนั้นตายใจแต่จริงๆแล้วเธออยากรู้เงินของบริษัทมากกว่าที่ทางผู้จัดการได้เอาไปใช้จ่าย
大沢社長のテクニック、ぜひ教えてください。
そろそろ
อะไรบ้างในแต่ละครั้ง
取引先に営業回りに。
ถัดมาหลังเลิกงานเธอและผู้จัดการก็ได้พากันมานั่งรอลูกค้าที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งส่วนทางลูกค้านั้นเขาได้บอกให้ทางโรงแรมขับรถมาส่งที่ร้านที่เขาได้แจ้งแวะแต่ระหว่างรอทางผู้จัดการก็ได้สั่งอาหารและเครื่องดื่มและมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นที่เขาสั่งมาส่วนเธอนั้นก็พอจะรู้แล้วว่าทางผู้จัดการเอาเงินบริษัทมาใช้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของทางบริษัทแต่เธอเองก็ทำตัวปกติเพื่อไม่ให้ผู้จัดการสงสัยและที่สำคัญเธอจะได้เก็บหลักฐานไว้เล่นงานผู้จัดการให้อยู่
俺は一人で起業して、すべて一人でやってきた。俺以外もう全員無能なんだ。俺の仕事は、その時間をやってたら、今頃はセーブ時間になる。とにかく、もちろん、ベッドの上でも、俺は一流なんだ。この後、どうか
やめてくださいよ。
มัดพอหลังจากพากันทานข้าวเสร็จก็ได้พากันแยกย้ายกลับบ้านส่วนเธอนั้นทางผู้จัดการก็ได้ขับรถไปส่งที่บ้าน
この時は想像すらしていなかった。
です。
วันถัดมาเธอและพ่อของเธอก็ได้เรียกพนักงานในออฟฟิศทั้งหมดเข้ามาหาและวันนี้เธอก็ได้บอกความจริงกับทุกคนว่าเธอนั้นคือลูกสาวของประธานบริษัทแห่งนี้หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปหาผู้จัดการพร้อมกับบันทึกรายงานค่าให้จ่ายที่ทางผู้จัดการไปเบิกไปใช้และเธอนั้นก็ได้ถามทางผู้จัดว่าเงินทั้งหมดเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างแต่ทางผู้จัดการก็ได้แต่อ้ำอึ้งอยู่แบบนั้นจนสุดท้ายเธอได้บอกให้เขาไปทำรายงานและสรุปมาให้เธอโดยเร็ว
以前は証券会社で勤めてました。営業職は初めてですが、親身になれるように頑張りますので、皆さんよろしくお願いします。プノンペンホテルの渡辺社長と会合予定。高さんと会食。本日のスケジュールは以上になります。何かごから毎朝フリースペースにて瞑想を行ってもらいます。
หลังจากเลิกงานทางผู้จัดการกลับมาถึงบ้านก็ถึงกลับเครียดจนทำอะไรไม่ถูกพอสักพักเธอก็ได้โทรหาผู้จัดการแล้วได้บอกให้เขาออกมาหาเธอที่บ้านถ้าไม่อยากโดนไล่ออกจากที่
社長つ
鈴森君か。
ทำงานให้รีบมาหาเธอโดยด่วนเพราะเธอเองก็จะพอมีวิธีช่วยเหลือเขาอยู่เหมือนกัน
だから瞑想しろって言ってんじゃん。明日めっちゃ教えたっしょ。